สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับคลิปนี้มาพบกับผมอาร์มครับกับร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมคลิปนี้ผมนำเรือรดน้ำเป็นแบบ 4 จังหวะขนาด 50 ซีซีมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันอยากจะได้เป็นแบบ 4 จังหวะที่สามารถดูแลได้ง่ายแล้วกำลังเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าแรง สุดในท้องตลาดณตอนนี้สำหรับเครื่องยนต์ 4 จังหวะยี่ห้อว่าwincellรุ่นว่า GXS 50 เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 จังหวะ แรงม้าอยู่ที่ 2.1 แรงม้าขนาดของปั๊มขนาด 1.5 นิ้วพร้อมกับสายผ้าใบนะครับขนาด ความยาวอยู่ที่ 2.9 เมตรพร้อมกับหัวฉีด2แบบด้วยกันเราก็ลองไปเลือกใช้ดูนะครับว่าเราชอบแบบไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูกันใกล้ๆเลยว่าหน้าตามันเป็นหน้าตาของเรือรดน้ำwincellรุ่น GXS 50 ยนต์ 4 จังหวะหน้าตาเขาไม่ได้เอาเครื่องยนต์ของพวกตระกูลเครื่องตัดหญ้า4 จังหวะมาใส่มันจะคนละแบบคนละสไตล์กันเลยวิธีการดูแลรักษาต้องบอกว่าไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด วิธีการเติมน้ำมันเขาจะมีกลวยมาให้ก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆซึ่งระดับน้ำมันเขาจะบอกอยู่ประมาณนี้ส่วนปริมาณการเติมน้ำมันจะอยู่ประมาณ 150 ซีซีค่อยๆเติมไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆลงให้น้ำมันเครื่องอยู่ในระดับประมาณนี้ในส่วนของเรื่องของน้ำมันเครื่องเนี่ยจะเปลี่ยนถ่ายอยู่ประมาณทุกๆ 50 ชั่วโมงการใช้งานส่วนของเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยสามารถใช้เป็นเบนซินแท้ได้แก๊สโซฮอล์9591 ได้แล้วที่สำคัญจะเป็นตะแกรงสแตนเลสมันจะกรองเศษขยะ ได้แล้วก็มีความทนทานค่อนข้างสูงแบบถูกๆทั่วๆไปตรงนี้จะเป็นแบบเหล็กชุบโครเมียมดูเงาๆเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยพวกเกรดถูกๆเนี่ยมันจะผุง่ายแต่ตัวนี้เป็นสแตนเลสแท้เลยน็อตก็ยังเป็นสแตนเลสเลยครับลูกค้าแล้วตัวท่อตัวนี้จะเป็นขนาด 1 นิ้วครึ่งก็มาถึงในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ย ผมจะประกอบให้ลูกค้าไปเลยลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปประกอบเองเดี๋ยวผมจะสาธิตในเรื่องของการสตาร์ทวิธีสตาร์ทว่าเราจะสตาร์ทยังไงต้องบอกว่าลานสตาร์ทเนี่ยไม่ได้ดึงหนัก อย่างที่คิดวิธีสตาร์ทก็คือเราเติมน้ำมันเสร็จแล้ว เราก็มาดูมันจะมีก๊อกน้ำมันตรงนี้2ก๊อก นะครับ มีก๊อกน้ำมันแบบนี้2ก๊อกให้เราเปิดมาที่ on แล้วด้านในตรงนี้ก็จะมีก๊อกน้ำมันอีกเช่นกันให้เปิดมาที่ on ปุ๊บทีนี้เนี่ย วิธีสตาร์ทให้เราดันโช้คลงมาแบบนี้ยกคันเร่งสักนิดนึงแล้วก็ดึง พอมาติดงี้ปุ๊บ เราก็โช้คลงแล้วก็เบาเครื่อง แบบนี้แล้วทีนี้เนี่ยเราก็วอร์มเครื่องสักนาที2นาทีให้เครื่องมันอุ่นได้ดีแล้วเราก็นำไปใช้งานเลยผมจะไปสาธิตให้ทุกท่านได้ชมกันว่าประสิทธิภาพของมันเป็นยังไงบ้าง ครับลูกค้าผมมาอยู่ที่สถานที่ที่เราจะลองแล้วนะครับเป็นร่องสวนเราจะมาลอง test ดูว่าประสิทธิภาพเนี่ยสำหรับตัว wincell GXS 50 ตัวนี้ประสิทธิภาพของเขาจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปลองกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็สตาร์ทเหมือนเดิม โช้คปุ๊บ คันเร่งนิดนึงนะครับ พอติดเราก็โช้คลง ปึ๊บทีนี้พอติดแล้วใช่ไหมครับ ติดแล้วเนี่ยเราก็เอาเรือลงน้ำเลย นะครับเรือลงน้ำเลย แบบนี้ ครับโดย น้ำมาแล้ว นี่ผมจะเร่งแบบนี้นะครับ นี่เร่งน้อยๆ เร่งไม่เยอะนะครับ เร่งไม่เยอะ ลูกค้าจะได้ยินสังเกตจากเสียงเครื่อง ไปเรื่อยๆนี่เร่งไม่เยอะ ถือว่าดี ครับเราก็ไป เรื่อยๆนี้เรา สำหรับหัวนี้นะมันปรับได้ เราจะให้บานเลยก็ได้อย่างเราจะให้มัน พุ่งหน่อย แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ พุ่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเราก็ลดไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับกำลังเครื่องถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยสำหรับ เครื่อง ตัว 4 จังหวะwincell ตัว GXS 50 ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราใช้งานทั้งวันรดน้ำทั้งวันเนี่ยก็ถือว่าเหมาะ แล้วก็ถือว่าดีกว่า ในส่วนของ2จังหวะ เราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปได้ทั้งวันถ้าเราอยากจะ รดน้ำ ตามไร่ตามสวนเรานะครับ เนี่ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็พอแล้วแปลงที่ผมมาสาธิตเนี่ยก็เป็นแปลงที่มาตรฐาน ผมเชื่อว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเพียงพอแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการหาเครื่องหาเรือรดน้ำนะครับไม่อยากได้เป็นเครื่องสูบน้ำที่มันต้องยก ไปไหนมาไหนที่จะต้องใช้ประมาณ2คนมันไม่ค่อยสะดวกเรือรดน้ำwincellรุ่นนี้เนี่ย ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งทางแล้วข้อดีของตัว4จังหวะเนี่ย คือในเรื่องของการทำงานเนี่ยต้องบอกว่า ระยะการทำงานเนี่ยจะดีกว่าตัว2จังหวะตรงที่ว่าอย่าง2จังหวะเนี่ยมันไม่มีน้ำมันเครื่องในการหล่อเลี้ยงดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานต่างๆเนี่ยอาจจะต้องพัก เป็นช่วงๆไปแต่ถ้าอย่าง4จังหวะเนี่ย ถ้าเราเร่งระดับประมาณนี้ มันจะไปได้เรื่อยๆนะครับมันจะไปได้เรื่อยๆเลยนะครับมันจะไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆไม่ต้อง เนี่ยไปได้เรื่อยๆ การทำงานมันก็ ถือว่ามันจะไหลลื่นได้ดีกว่าลองเร่งเครื่องดูอีกทีหนึ่งว่ากำลังเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับจะถึง อันนี้นะครับผมเร่งมาประมาณครึ่งหนึ่ง ถึงแปลงนู้นเลย ถึงแปลงนู้นเลยถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ประมาณคันเร่งประมาณครึ่งนึง กำลังน้ำเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยข้อดีของตัว เครื่องwincell 4 จังหวะหรือว่า 2 จังหวะที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยคือ 1 ใบพัดเขาทำจากสแตนเลสมันจะทำให้วิทน้ำได้ดีดูดน้ำขึ้นมาได้ดีกำลังได้ดีกว่าแล้วที่สำคัญเนี่ยดีกว่าตัวถูกในท้องตลาดก็คือใบพัดในท้องตลาดนะถ้าเป็นตัวถูกเนี่ยมันจะเป็นใบพัดแบบพลาสติกเวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยมันจะกรอบแล้วมันจะแตกหักง่ายแต่ถ้าเป็นอย่างใบพัดของwincell 4 จังหวะตัว GXS 50 ตัวนี้เนี่ยมันทำจากสแตนเลสกำลังน้ำเนี่ยก็ดีกว่า อย่างชัดเจนไม่ต้องไปกลัวห่วงเรื่อง ว่าเอ้ยวันหนึ่งใช้ไปแล้วใบพัดมันจะหักมาเขาทำจากสแตนเลสถ้าเป็นแบบตัวถูกเนี่ยเราต้องห่วงแน่นอนอยู่แล้วว่าวันหนึ่งเราใช้ไปเนี่ยอะไรมันจะหาได้ไหมหาได้หรือเปล่า สำหรับใบพัดพลาสติกถ้าเป็นอย่างเงี้ยหมดห่วงเลยเราไม่ต้องไป ซีเรียสว่าเอ้ย เราจะ หาได้ไหมสำหรับwincellตัว GXS 50 ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ 6,900 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจเรือรดน้ำwincellรุ่นนี้มีบริการเก็บเงินทั่วประเทศไทยติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางร้านของเราได้เลยจะประกอบ ทุกอย่างไปให้เลยยกเว้นแค่หัวฉีดแล้วก็สายน้ำสายผ้าใบตัวนี้ในส่วนของตัวเครื่องผมจะประกอบแล้วก็เซ็ตให้ลูกค้าไปยังดีทุกตัวไงแล้วเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรือรดน้ำwincellรุ่น GXS 50 สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับ